สนับสนุนโดยบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด
ช่วงคิดรอบรู้
รับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ World Wide Kids พบกับพิธีกรสาวแสนสวยที่พกพาความสามารถมามากมาย เด็กหญิงลันทิดาชุมรา และเด็กหญิงนับทองหวานแก้ว
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ
ว้าว
World Wide Kids ค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะยี่หวาแล้ววันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเทปพิเศษของรายการเราเลยนะคะยี่หวา
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ แฟนๆ รายการของเราเนี่ย มากันเต็มห้องส่งเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวขอเสียงแฟนๆ หน่อยค่ะ โอ้โห
นี่ละค่ะยี่หวาคือเสียงแฟนที่เราได้ยินไปนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
วันนี้เราไม่ได้มีแค่สองคน แต่เรายังมีพี่เบิร์ดสุดหล่อและสุดเก่งของเราด้วยค่ะ
ขอเชิญเลยค่ะ
ขอเชิญพี่เบิร์ดค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห นี่ตบมือไล่กันหรือเปล่าฮะ หรือว่า <laughs> วันนี้มานะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นเทปพิเศษจริงๆนะครับ ก็เลยเราอยากจะ มีการแสดงอะไรพิเศษพิเศษนะจ๊
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ะวันนี้เรามีการแสดงอะไรดี
ก็มีร้องเพลงมีเต้นอะไรมากมายเลยละค่ะ
ก็มีการร้องเพลง
มากมายเลยนะครับ
พี่เบิร์ด
วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะไปพบกับน้องคนนี้ก่อนเลยนะครับ น้องคนนี้ครับเขาบอกว่าเขาเหมือน
เหมือน
เหมือน
ใครล่ะคะ
เขาเหมือนใครนั่นน่ะสิคุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่าเขาเหมือนใคร เอาเป็นว่าเราไปพบกับน้องท่านนี้เลยเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเขาเหมือนเขาจะเหมือนใคร ไปพบกับน้องคนนี้ได้เลยครับ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี และพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสี เสียบหูให้ตั้งลายหนอะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นตอนตี 4แม่ เสียดายจัง เออ เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนที่ทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดออซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วามวามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจังเฮ้อเสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดออซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วามวามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจังเออเสียดายจัง เสียดายจังเนาะ
โอ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
้ย
สุดยอดเลยนะคะ
ครับโอ้โห วันนี้นะครับขอต้อนรับนะครับน้อง ณัฐลิณี หมัดหมานหรือว่าน้องฮัจซามี่นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฮัต
ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องถามเลยนะคะว่าเพลงที่ร้องเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าอะไรคะ
ตอนนี้อ่ะ
เพลงผู้ชายในฝันค่ะ
อืม
ผู้ชายในฝันของศิลปินพี่พึ่ง
ค่ะ
นะฮะทำไมถึงมาร้องเพลงนี้จ๊ะลูก
ค่ะ
ก็เพราะว่าหนูชอบในตัวแม่ผึ้งค่ะ และเพลงผู้ชายในฝันก็เพราะด้วยค่ะ
อืมค่ะแต่เมื่อกี้เนี่ยพี่ฟังเนี่ยเสียงของน้องฮัจซามี่อะค่ะร้องเพราะมากๆเลยอะค่ะไม่ทราบว่ามีการเรียนร้องเพลงมาก่อนเลยหรือเปล่าคะ
อืม
มีค่ะเรียนด้วยแล้วก็ฟังด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วนอกจากแนวลูกทุ่งแล้วเนี่ยยังมีแนวอื่นที่ถนัดอีกไหมคะการร้องเพลง
มีค่ะ เป็นแนวไทยสากลค่ะ
จริงจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบเพลงในสไตล์ลูกทุ่งมาก่อนไหมลูก
ชอบค่ะ ชอบลูกทุ่งมาก่อน
<coughs> ชอบเพลงแรกก่อนร้องเพลงนี้เพลงอะไรเพลงลูกทุ่งนะ
เพลงผู้ชายในฝันค่ะ
อ๋อนี่เพลงแรกเลย
อ๋อเพลงนี้เพลงแรกเลย
ค่ะ
โอ้โ
เหรอคะ
อ๋อฝึกเป็นเพลงแรกเลย
หถือว่าเป็นเด็กที่มีการอนุรักษ์เพลงไทยเพลงลูกทุ่งด้วยนะครับแต่ว่าเขาบอกว่า เขายังมีเสียงร้องอีกเพลงหนึ่งแต่ว่าจะขอโชว์สดดีกว่าเพราะเมื่อกี้
จริงเหรอคะ โอ้โ
ได้ค่ะ
โชว์กับ backing track ไปแล้ว
ห ค่ะ
ค่ะ
เราอยากฟังเสียงสดๆเลยได้ไหมลูก
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเพลงอะไรคะ
เพลงสุดฤทธิ์สุดเดชค่ะ
สุดฤทธิ์สุดเดชโอ้โหเอาสักนิดนึงนะครับสุด
โอเค ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ฤทธิ์สุดเดชครับ
ได้เลยค่ะ
ตอบมันหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบมันหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจกับตายกับเสียคนหากว่าใคร เข้ามาหลอก ยังพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี
โอ้โห
โอ้โห ค่ะ
เพลงนี้ใช้เวลาฝึกนานไหมคะ
ก็ประมาณ3 เดือนค่ะ
โอ้โหสังเกตน้องฮัจซามี่นะครับเวลาแบบว่าสัมภาษณ์คุยก็ประมาณ3
ค่ะ
เดือนพอร้องเพลงสุดฤทธิ์สุด
โอ้โห
โอ้โห
เดชแบบว่าโอ้โห
คือเหมือนคนละคนเลยนะคะ
สุดยอดมากเลย
นึกว่าแบบว่าเฮ้ย ศิลปินเข้ามาสิงอยู่ในร่างวันนี้พาแฟนคลับมาเยอะไหมลูก
ค่ะ
ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
เห็นไหมเสียงหวานหวานเสียงหวาน
ค่ะ
แต่พอร้องเพลงแบบโอ้โหจัดเต็ม
แต่พอร้องเพลงเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เลยค่ะ
จัดเต็มเลย
แล้วน้องฮัจซามี่อะค่ะใช้เวลาในการเรียนร้องเพลงนานไหมคะกว่าจะได้ เสียงมาเพราะแบบนี้ค่ะ
เราร้องเพลง
ก็ประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปีเลยไปเรียนร้องเพลงด้วยป่ะครับ
อืม
ค่ะเรียนค่ะ
เรียนร้องเพลงด้วย
ค่ะ
2 ปีเลยโอ้โห
แล้วมีไปประกวดที่ไหนหรือเปล่าคะหรือว่ามีโชว์ที่ไหนบ้าง
ก็ประกวดด้วยโชว์ด้วยค่ะ
อ๋
ประกวดโดย
อ๋อ
อ
เพลงที่เราใช้ประกวดเพลงอะไรลูก
ค่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นผู้ชายในฝันค่ะ
เพลงนี้อะไรป่ะ ผู้ชายในฝัน
อ๋อ
อืม ค่ะแล้วมีน้องฮัจซามี่มีการดูแลเสียงตัวเองยังไงบ้างอะคะอย่างเช่นดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆแบบนี้หรือเปล่าคะ
โอ้โห
ก็ดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆด้วยแล้วก็บำรุงเสียงด้วยน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นค่ะ
โอ้โหน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นเลย
โอ้โห
ค่ะ
นะแม่
มีเทคนิคอะไรที่อยากจะแนะนำเพื่อนทางบ้านบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงอะค่ะ
การร้องเพลง ค่ะ
ก็ ใครคิดจะเรียนนะคะไม่ต้องเรียนค่ะฟังจากใน YouTube เอาค่ะ
เดี๋ยวก็จะคุ้น
อ้าว
อ๋อ
หูเราเองอะไรประมาณ
อ๋อหมายถึงว่า
คุ้น
นี้
เราก็มีวิธีการที่จะ
หูแล้วก็จะเป็นเองค่ะ
ฝึกเอาเอง
ฝึกใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ค่ะแล้วน้องฮัจซามี่มีการแบ่งเวลาในการซ้อมยังไงบ้างคะเพราะว่าเราก็ต้องมีเวลาในการเรียนด้วยอะค่ะ
มีการแบ่งเวลาไงลูกซ้อมยังไงบ้าง
ก็ตอนเลิกเรียนนะคะประมาณถ้าเกิดเรามีการประกวดที่ไหนเราก็จะซ้อมประมาณ5 ครั้งหรือว่า ท่องแบบซ้อมให้มันจำอะค่ะแล้วก็ไปประกวดก็จะร้องได้ดีขึ้นค่ะ
เอางี้ดีกว่าแม้เวลาเบรกนี้สั้นไปนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวน้องฮัจซามี่จะยังอยู่กับเรานะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห ค่ะ
ค่ะ
เอาเป็นว่า
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพัก
เดี๋ยวโชว์ช่วงหน้าจะเป็นโชว์อะไรนะคะ
กันสักครู่หนึ่ง ช่วงหน้าครับพลาดไม่ได้ครับเรายังมีโชว์ศิลปินวันนี้เรียกได้ว่าเทปพิเศษนี่ขนมาทุกค่ายเลย
ใช่แล้ว
โอ้โห
นะครับจัดเต็มให้เลยครับช่วงนี้ผมว่าพักกัน
ค่ะ
ค่ะ
สักครู่ดีกว่าครับพักสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
ช่วงคิดชวนคุย เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงคิดชวนคุยแล้วนะคะ
ค่ะ ว่าแต่นะทอง พี่เบิร์ดหายไปไหนล่ะคะ
โอ้ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ยังอยู่เลยนะ
เดี๋ยวก่อน คุณผู้ชมครับเพิ่งจะมาครับเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่นศิลปินที่คนไทยที่มากับเราเนี่ยบอกว่าติดภารกิจด่วนมาไม่ได้เขาไม่รู้เขาบอกสงสัยฝนตกถนนลื่นเขาเลยมาไม่ได้นะครับ
ทำไมคะ โอ้ ทำไมคะ
ก็เลยนั่งเครื่องไปเลยเพิ่งลงจากสุวรรณภูมิเนี่ยไปตามศิลปินต่างชาติมาครับ
โอ
ต่างชาติเลยเหร้อคะ
โอ้โหเมื่อกี้ไปตามมาเลยโจนเจ็ตรู้จักไหมครับ
โอ้โห
โจจะ
โจนเจ็ต
รู้จักค่ะพี่
ค่ะ
รู้จักก็
เบิร์ด
รู้จักอยู่ค่ะ
แสดงอายุเยอะแล้วสิรู้จักโจนเจ็ตอะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่เบิ
นะครับเอา
ค่ะพี่
ร์ดแค่เคย
เป็นว่า
เบิร์ดค่ะ
ได้ยินเฉยๆ
ศิลปินท่าน
แค่แบบ
ค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นศิลปินต่างชาติเลย
คุ้นๆนะคะ ค่ะ
เราเพิ่งไปรับเครื่องจากลงจากเครื่องมาเลย
โอเคค่ะ
ล้อยังอุ่นๆอยู่ไปพบกับเธอคนนี้เลย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะค่ะ
ดีกว่าครับไปพบกับศิลปินชาวต่างชาติคนนี้ได้เลยครับ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
Midnight, get up time, where are you? You said you meet me, now it's 1:45. I'm not hanging, but I'm still watching you. Hey, Jack, it's a fucking talking cloud. I turn my back and you're messing around. I'm not little jealous, don't I look like in cloud. I think of you every night and day. You took my heart and you took my pride away. Yeah. I hate myself for loving you. Can't break free from the things that you do. I want to work, but I run back to you. That's why I hate myself for loving you. Daylight, spend the night without you. But I dreaming about the loving you do.
I want me is angry, but the help would need to. Hey man, that you can't treat me right. You just don't know what you are missing last night. I want to see your face, say forget the from fight. I think of you every night and day. You took my heart and you took my pride away. Yeah. I hate myself for loving you. Can't break free from the things that you do. I want to walk, but I run back to you. That's why I hate myself for loving you. I think of you every night and day. You took my heart and you took my pride away. Yeah. I hate myself for loving you. Can't break free from the things that you do. I want to walk, but I run back to you. That's why I hate myself for loving you. I hate myself for loving you. Can't break free from the things that you do. I want to walk, but I run back to you. That's why I hate myself for loving you. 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 I hate myself. I hate myself for loving you.
โอ้โห
โอ้โห ค่ะ
โอ้ศิลปินชาวต่างชาตินะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะขอ
โจเจพนะก็ต้องถามเป็นภาษาอังกฤษ ดีไหม
อะ
ค่ะ
อ้าวศิลปินต่างชาติร้องอ่ะ
อ๋อ
ตกลงเป็นชาวอะไรครับ
เป็นคนไทยค่ะ
อ๋อเป็นคนไทยนะครับเราก็เลย
แต่ร้องเพลงภาษาอังกฤษได้
ก็ถามไทยได้
อ๋อ แนะนำตัวนิดนึงลูกเอานิดเดียวนะลูกนิดเดียวนิดเดียว
ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
พอแล้วลูกพอแล้วลูก
อ้าว
อ๋อแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ยังไม่ได้พูดเลยค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปพิชญา เอกยศสุพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องยีนค่ะ
ชื่อน้องยีนนะ
ค่ะ
น้องยีนนะคะ
ครับน้องยีน
ค่ะ เมื่อกี้พี่ขอถามแป๊บนึงค่ะว่าชื่อเพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไรล่ะคะ
I hate myself for loving you ค่ะ
ศิลปินคือใครคะ
อ๋อ
จอห์นเจตค่ะ
จอห์นเจตเมื่อกี้ท่าเต้นเนี่ยจอห์นเจตไหมครับเวลาร้องเขาโกรธอะไรหรือเปล่าเขาต้องกระทืบเท้าขึ้นแล้วตีตัวเอง
อ๋อจอห์นเจต เขากระทืบอย่างเงี้ยค่ะ เขาโกรธอะไรหรือเปล่าอะคะ
เขาโกรธอะไรป่ะไม่ได้โกรธ
ไม่ได้โกรธค่ะแต่เป็น
อ๋อไม่ได้โกรธ
อ๋อ
อารมณ์ค่ะ
อ๋อเป็นอารมณ์อ๋อ
อ๋
ถ้าเต้นนี่เรา cover มาหรือเปล่าคะหรือว่าเรามาคิดเอาเอง
คิดเองด้วยแล้วก็ cover ด้วยอะค่ะ
อ๋อ คือบางส่วนก็คิดเองบางส่วนก็ cover เขามา
ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยน้องยีนก็ร้องเพลงเพราะมากๆเลยค่ะ ไม่ทราบว่ามีไปเรียนร้องเพลงที่ไหนหรือเปล่าคะ
ก็มีไปเรียนบ้างอะค่ะ บางทีก็ฝึกฝนเอาเองอะค่ะ
จาก YouTube อีกป่ะลูก
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะ
ฝึกที่ไหนครับ
คือว่าฟังแล้วก็แกะเนื้อเพลงตามอะค่ะ
ฟังแล้วแกะไป
ค่ะแล้วน้องยีนมีทักษะการเต้นอยู่แล้วหรือเปล่าอะคะ
ก็มีอยู่แล้วบ้างบางทีก็คือเรียนมาค่ะ
นี่
ค่ะ
ถ้าเต้นนี่ใช้เวลาฝึกนานไหมคะ เห็นเต้นเก่งมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยนานหรอกค่ะ แต่ฝึกเป็นปีแล้วก็ไม่นานนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่วันนี้ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่
อ๋อ
คือแบบว่าใส่มาเต็มยศเลยนะคะ
อ๋อใส่มาเต็มยศเลย
เต็มยศ
ค่ะ
นี่
เข้ากับเพลง
เขา บอกว่าเดี๋ยวให้เขาโชว์อีกเพลงหนึ่งไหมเขาบอกว่าเขาเหมือนคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาเหมือน
เหมือนอีกแล้ว
เหมือนอีกแล้ว
เหมือนอีกแล้วเหมือนใครล่ะคะ
ใครนะสักนิดสิ
รู้ดียิ่งกว่าใคร รู้ใจเธอดี
ค่ะ
น้ำเสียงและท่าทางนี้ หมายความยังไง ความลับในใจ ค่อยๆเผยให้ฉันเดา เริ่มมาตั้งแต่เธอและเขาเจอกัน ถึงแม้เริ่มต้นตอนนั้น ฉันยังไม่รู้ แต่ใช้เวลาไม่นาน ก็เข้าใจมองภาพชัดเจน เอาเวลาไหนแอบไปเจอเขาเมื่อฉันเผลอเหนื่อยไหมเธอต้องทำอย่างนั้นอยากไปกับเขา แต่ดันมีฉันใช่ไหมที่เธอเกรงใจ ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ ไม่ขอฉันก็จะไปให้ จะทิ้งให้เธอ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการ ไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้เธอรักเขาก็เข้าใจได้จะยากอะไร ก็แค่หัวใจ หัวใจ หัวใจดวงเดียวย่อยยับไป
โอ้โห
นี่รู้เลยว่าเป็น
รู้แล้วยังเหมือนใคร
คือนึกว่า
ได
ไดโนเป็นตัวจริงๆ
ร้องเพราะมากเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวร้องให้ฟังอีกสัก10เพลงแล้วกันเดี๋ยวได้นั่งฟัง
พี่เบิร์ดคะถามน้องเขาก่อนไหมคะ
ก็นึกว่าจะนั่งฟังไปเลยก็จะได้ปิดรายการไปเลย
ค่ะ โอ้โห
เอาแล้ว
ค่ะ แล้วน้องยีนมีการแบ่งเวลาในการซ้อมยังไงบ้างคะ
ก็แบ่งเวลาค่ะก็คือแบบสมมติว่าเราเลิกเรียนเสร็จใช่ไหมคะ เราก็
ค่ะ
จะมาซ้อมเพลง แต่ก็ควรพักบ้างนะคะ ไม่ควรหักโหมเกินไปอะค่ะ
นี่
ค่ะ
เมื่อกี้สัมภาษณ์เหมือนน้องฮัจซามี่เมื่อกี้เลยเวลาสัมภาษณ์เสร็จก็เป็นดีๆนะคะ
คือเหมือนคนละคนอะค่ะ
โอ้โห
ร้องเพลงก็โอ้โหจัดเต็ม
โอ้โห
ร็อกไปเลยนะคะ
จัดเต็มไปเลยนะครับ
นะคะ แล้วมารู้ว่าเราเนี่ยชอบร้องเพลงตอนอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่มารู้อีกทีก็ตอนอนุบาล3ที่ประกวดร้องเพลงอิ่มอุ่นชนะเลิศอะค่ะ
โอ้โห
โหเรียกได้ว่าแบบว่าณจุดนี้นี่แบบว่าสุดยอดเลยนะครับ
ค่ะ
สุดยอดเลยนะ
สุดยอด
เอาละครับ
คะค่ะ
ค่ะ
อ่ะเวลาเขาบอกว่าช่วงนี้หมดอีกแล้ว
หมดอีกแล้วโอ้โห
นี่กะจะให้ร้องสัก 15เพลงนะครับ
โอ้โห
ฮะ
ค่ะ
น้องคงไม่ไหวหรอกคะพี่เบิร์ต
เอารอไม่ไหวละเอาเป็นว่าช่วงนี้พักสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ ยังมีอีกหนึ่งโชว์
มีศิลปิน
เพียบเลย
เป็นศิลปินดนตรีแซกโซโฟน
โอ้โหอยากจะโชว์เลยค่ะพี่เบิร์ต
โอ้โห เครื่องดนตรีนะคะ
เคนนี่จีนี่ หลบไปเลย
โอ้สู้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
สู้ไม่ได้เลยเอาเป็นว่าอยากรู้ว่าเป็นใครช่วงหน้าครับช่วงนี้เราจะพักสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
ช่วง Kids Variety
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วง Kids Variety นะคะ
ครับผมแต่ว่าก่อนจะไปฟังศิลปินท่านต่อไปเราขอขอบคุณแฟนคลับก่อนดีไหมที่นั่งอยู่ข้างหลังนี้ขอเสียงปรบมือหน่อยคร
ได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อั
ค่ะ
บ
ยค่
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ะ
เห็นไหมฮะแน่นเลยครับแน่นแน่นโอ้โห
โอ้โห แน่นเลยนะคะโอ้
มีทั้ง
มีเด็กๆ
ค่ะ
เด็กๆ
ด้วย
ใช่
นะฮะ
อะค่ะ
แล้วค่ะแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดที่สนับสนุนรายการเรามานะคะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวรายการเรายังไม่จบเรายังมีศิลปิน
ค่ะ ยังไม่จบค่ะ
ต่างชาติรอ
ใช่ค่ะ
อีกคนนึง
อยู่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพบกับเธอคนนี้เลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เชิญพบได้เลยค่
เชิญเลยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวชื่อ
อันนี้ มาจากสำนักเคนนิจิเลยป่ะครับ อ้าว
เอองงนะคะ
อ้าวอึ้งเลยอึ้งเลยอ่ะแนะนำตัวนิดนึงจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญญาฎา ฉัตรชมภู ชื่อเล่นชื่อว่าแอลฟี่ค่ะ
อ๋อแอลฟี่นะครับ
ค่ะ เมื่อกี้พี่อัลเฟียค่ะ เล่นบทเพลงอะไรเหรอคะ
อ๋อ My Heart ค่ะ
ฝึกมานานหรือยังคะเห็นเก่งมากเลยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ประมาณ2 เดือนได้ค่ะ
โอ้โห2 เดือนเองนะคะ
แล้วตอนแรกเนี่ยเราเล่นดนตรีชนิดนี้เลยหรือเปล่าคะหรือว่าเราเล่นชนิดอื่นก่อน
ก็ตอนแรกว่าจะเล่นฟุตนะคะ แต่ฟุตมันเต็ม <laughs> ก็เลยต้องมาเล่นเครื่องดนตรีชนิด
อ๋อก็
อ๋อ
เนี้ยค่ะ
คือเป็นนักดนตรีของโรงเรียนเลย
ค่ะ อ๋
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เขากล่าวน้องแอลฟี่กล่าวว่าถ้าฟุตเต็มแซกโซโฟนเต็มอีกจะไปเล่นกลองละ
อค่ะ
เหรอ
กองเลยเหรอคะลองเลย
จะไล่ไปเรื่อยๆแล้วอะไรมีตอนนี้ต้องเล่นแล้วใช่ไหม
โอ้โห
เมื่อกี้นะนี่พี่เบิร์ดเห็นเขาเป่าเพลงยาวมากเลยนะ
ค่ะ แบบปื้อแบบยาว
เออแต่
มีการฝึก
มาก
จริงๆ
หายใจยังไงอะคะ
ก็ถ้า มันจะมีเครื่องหมายอยู่ในโน้ตแล้วอะค่ะให้เราหายใจตรงนั้นเลยถ้าเกิดเราหายใจผิดปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ
มันจะไปไม่รอดเลยค่ะ
มันจะ
โอ้โหแสดง
เพลงเมื่อกี้เพลงยาวมากเลยแต่จริงๆคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเนื้อเพลงนี่มีอยู่นิดเดียวเองครับถ้าไม่
ค่ะ
จริงเหรอคะ
เชื่อนะครับเนี่ยฮะอยู่ตรงมือเนี่ยฮะใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่นะคะไม่น่าจะใช่นะคะ
อยู่ตรงมือเอาไม่ใช่เหรอ เห็นจดไว้อยู่นิดนึงนะฮะเราก็นึกว่ามีอยู่แค่นั้น
ค่ะแล้วแซกโซโฟนเล่นยากไหมอะคะ
มันก็แล้วแต่คนชอบอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรารักมันแล้ว มันก็จะไม่ยากเลย แต่ถ้าเราแบบ
ไม่รักมัน
ไม่ได้รักมันอย่างเงี้ยค่ะใจยังไม่ถึงเงี้ย
ใจยังไม่ถึงอะไรอย่างนี้
มันก็จะยากหน่อยอะค่ะ
ค่ะแล้วพี่อัลฟี่มีไปประกวดที่ไหนบ้างไหมอะคะ
อืม
อ๋อ ก็ได้ที่หนึ่งนะคะ ของในวงสุนทราภรณ์ของ
โหย
อ๋อที่หนึ่ง
โรงเรียนนะคะ
มีประกวดที่ไหนเปล่าไม่ค่อยได้ประกวดค่ะแต่ว่าได้ที่หนึ่ง
เลยนะคะ
โอ้
นะฮะ
โอ้โห ไม่ค่อยได้ประกวดนะคะ
ค่ะแล้วมีแรงบันดาลใจอะไรถึงอยากมาเล่นเครื่องดนตรีชนิดเนี้ยคะ
ค่ะ
ก็หนึ่งใจเราก็ชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แม่เราก็ชอบอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีแรงบันดาลใจฮึดสู้ถึงว่า
ค่ะ
จะเหนื่อยหน่อยก็เอาเหอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ค่ะก็คือใจเรารักแล้ว
เอาล่ะนี่เวลาเราอาจจะน้อยไปนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
เห็นมีอีกเพลงหนึ่งเอาสั้นๆเลยเพลงอะไรที่อยากจะมาโชว์
ค่ะ
อยากหยุดเวลาค่ะ
อยากหยุดเวลาอ่ะเชิญเลยครับ
อ๋อใช่เลยค่ะ
โอ้ย
เอาสักเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดลมซะก่อนนะฮะถ้าเป่าเยอะนะฮะ
นี่แสดงว่า ค่ะนี่แสดงว่าทางบ้านนะคะเป็นกำลังใจและคอยสนับสนุนตลอดเลยใช่ไหมคะโอ้โ
ใช่ค่ะ
จริงๆเขาบอกแซกโซโฟนเนี่ยเวลาเป่าเนี่ยถ้าจะให้พอนี่ต้องถึงนี่เลยป่ะ
ห
ค่ะ
ต้องมิดนี่เลยป่ะหรือว่า
โอ้ยไม่ถึงนะคะ
อ๋อไม่ต้อง นะ
ไม่น่าจะถึงนะคะ
อยากแม้อยากเราฟังแล้วเราอยากหยุดเวลาจริงๆเลยเนาะเพราะว่าเวลาเราก็เหลือ
ค่ะ
ค่ะ
น้อยแล้วตอนนี้เห็นว่าเหลืออีกไม่เยอะแล้วแต่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ
ขอเชิญน้องเข้ามาสองคนดีกว่าน้องยีนกับน้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ฮัสซามี่ครับไหนๆ
ค่ะ
มาช่วงท้ายรายการมาได้เลยครับโอ้โหเวลาเราเหลืออีก
อือหือ
ไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
ครับก็เหลืออีกนิดนึงก็นี่ครับน้องทั้ง3คนนี้นะครับก็คือช่วงมีดีให้โชว์
พี่ฟิน
special นะครับซึ่ง แต่ละคนก็มีความสามารถกันมากมายนะครับวันนี้นะครับแหมต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยที่ให้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เกียรติกับรายการ World Wide Kids นะครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราจะไม่ได้ให้แค่กลับบ้านไปมือเปล่านะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
เรายังมี
แต่ว่าเรายังมีเสื้อ
เรา
ของที่ระลึกจากทาง
จากทางรายการ
ยังมีเสื้อกันหนาวนะฮะไม่ให้ใส่
รายการเราด้วย เสื้อ
ไม่ใช่เสื้อ
เวลาฝน
กันหนาว
กันหนาวนะคะเป็นเสื้อรายการ
ตกอ๋อไม่ใช่นะ
เป็นเสื้อที่ระลึกจากทางรายการของเรา
ของเรานะคะ ค่ะมอบให้กับ
มอบให้น้อง
ค่ะ
น้องยีนเลยค่ะ
นี่ให้น้องยีนเลยให้น้องฮัสซามี่
ค่ะ
นี่น้องแอลฟี่ต้องตัวนี้
โอ้
ตัวนั้นถ้าใส่ต้อง2ตัวเอาตัวนี้
เออ
ค่
ขอบคุณครั
ค่ะนี่ของ
ะ
บ
ค่ะ
ให้ไปแล้วอย่าลืมใส่นะจ๊ะ
ใส่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับโอเคครับวันนี้นะครับรายการเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณ กับสปอนเซอร์ผู้ใจดีอย่างเดอะมอลล์นะครับแล้วก็รวมทั้ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านรวมทั้งเรามีแฟนคลับจาก ไต้หวัน
ค่ะค่ะ
เราต้องขอขอบคุณมิสเตอร์หยางที่ติดตามชมรายการ
ค่ะ
World Wide Kids เรานะครับภาษา
ค่ะ
จีนว่าไงจ๊ะ
ค่ะภาษาจีนนะคะชื่ออย่างเซียนเซินฉังฉังแจ้ขั้น World Wide Kids ค่ะ
ครับขอบคุณมิสเตอร์หยางขอบคุณครับขอบคุณมิสเตอร์หยาง่ที่ติดตามครับขอบคุณแฟนๆรายการนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับทุกคนนะครับแล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่กับ
ค่ะขอบคุณคะ
World Wide Kids นะครับวันนี้
ค่ะ
เราทั้งหมด
พวกเราต้องขอลาไปก่อนค่ะ
และพบกันใหม่กับรายการ
เออ
<laughs> World Wide Kids ครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รู้ไว้เสมอ Oh I miss you Yeah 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 โอ้โอ้โอ้ชิบาเด yeah โอ้โอ้โอ้ แอบพาเธอเข้าไปในฝัน แอบพาเธอชมห้องหัวใจ เปิดให้จองจะจองเลยไหม ผ่อนสบายด้วยรักของเธอ จ้องมองเธออยู่นะ ชะงอยตา ทอดสะพานให้เธอ